สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่วันเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ วันนี้ก็ครึ้ม นี่อยู่ห้องใต้ดินเนาะซักผ้าค่ะวันเนี้ย ซักผ้าไป ลูกสาวเล่น ลูกสาวเล่นตรงไหน เสียงเครื่องซักผ้า นี่ ซักผ้าไป อันนี้สำหรับ อบแห้งอันนี้ซัก มีทุกอย่างเลยทุกคน โอเคไปดูลูกสาวก่อน ไหน สวัสดีค่ะ เล่นนะเล่นตั้งแต่เช้ากินข้าวเสร็จอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็มา
Mama, Mama, wie geht das hoch?
ไหน
Hier.
ทำไงอ่ะแม่ก็ทำไม่เป็น คือยังไง ไม่รู้สิมันคืออะไรไม่รู้
Was ist das?
ไม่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 รู้อ่ะ
Hoch.
ต้องทำยังไงโอ้ยยังไง ใช่ ชิบต้องดึกเข็นตรงนี้ แล้วก็ซีนขึ้นไป
Wo soll ich auch drei die hier?
เป็นน้ำมูกสวัสดีก่อนยังไม่สวัสดีเลย เร็วๆสวัสดีค่ะ ไม่สุดเลย
Oh,
ของเล่นเยอะเลย
Oh, da!
แม่ดูหน้าขนาดนั้น
Ah!
ออกมามาเล่นเหมือนเดิมลูกอะไรระวัง
Ah! <laughs> Ah,
อย่าทำยำอันนี้เสื้อผ้ามอมแมมหมดเมื่อวานนี้ก็มอมแมมหมดเลย
Was ist denn da Bomb? Schuss?
ตื่นแต่เช้าเช้า หกโมงเท่าไหร่หกโมงสิบสองนาทีเหรอเธอตื่น ตื่นมา ขอเข้าห้องน้ำเราต้องเราต้องตื่นมาด้วยค่ะ เพราะไม่ใช่บ้านตัวเองเนาะกลัวตกบันได ยิบ ยิบสวย <laughs> ทำสวยๆสิ
Was ist das?
สำหรับพุงเธอเหรอ สำหรับพุงเธอ อ๋อ <laughs> แม่ก็เล่นไม่เป็นหรอก ไหนลองเล่นสิ
Mama,
เนี่ย
Kannst du kommen?
มานี่มาลองเล่นดูลูกนี่ นี่ค่ะมามาลองมาลอง werfen ดูสิ เร็วๆถอยออกขึ้นมามา werfen ดูมันจะได้ดูไปเปิดสิ อ่านมาเข็นสิเร็วๆอ่านยังไงอ่ะมันคืออะไรแม่ไม่รู้เลย อ่านไหม
Ja.
เดี๋ยวแม่ลองเด้อ Eins zwei drei ไม่โดน ไม่โดนอะไรเลย ได้ไหม ไม่ได้เลยอ่ะ มันก็พุทเอ็นหน้าไปทำของเขาก็พุท เดี๋ยว ไม่ทำไม่ทำไฟ ลองทำตรงนี้จึ๊บน่าได้แล้ว Sieben Punkte อ๋อเขาบอก
Kein Stuhl.
จึ๊บ Drei Punkte โอ้ได้น้อยมากเลย
Kann, kannst du, kannst du,
Fünf Punkte
kannst du für mich hochheben, hochheben.
เออ rot Sieben Punkte
Kannst du für mich hochheben?
เอ้า ไม่ไม่เข้าใจโอ้ acht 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 elf elf elf
Äh,
zwölf zwölf
Mama, Mama.
อันนี้เอาเนี่ยอันใหม่อันนี้มันงอแล้วเธอทำงอของเขาอันนี้เอา อันนี้
Kannst du mich hochheben?
อันนี้ไงเอา Stuhl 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 อยู่นู่น Stuhl เร็วๆซีนเห็นไหมอยากรักสับ กี่ Punkte
Auf.
เธอก็ทำแรงจังเลย
Äh.
ทำดีๆนะมันขับรถของเขา ใช่ไหม
Geht das nicht mehr?
อย่าเล่นมั่วของเขานะลูกนะ เล่นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเท่า ไหร่กี่โมงแล้วเนี่ย
Jetzt hab ich gewonnen.
เก้าโมงสามสิบเก้านาทียู Fünfundzwanzig Punkte โอเค เล่นก่อนนะคะ ไม่รู้ตอนบ่ายจะไปไหนกัน ไม่รู้นะคะ
Bus.
ยังไม่รู้เลย
Bus.
ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อน ไม่สนเลยลูกอะ ไม่ได้น่าแม่บอกให้ยิ้มสวย สวัสดีก็ไม่สวัสดี สวัสดีค่ะ ไปแล้วมาแทงสนุกกันค่ะ ทำก็ไม่เป็น ทำงั้นเหรอ เออ ทำแรงๆสิ เอาไม่ใช่ เฮ้ยอยากทำอย่างนั้น
Alle meine Entchen. Alle meine. <laughs>
อ่าเริ่ม
Alle meine Entchen.
อ่าร้องเพลงเร็ว Schwimmen auf dem See เล่นมั่วแหละ อ่า
So.
อ่าย่า
Ah!
ก็ให้เอาบุญเด้อไม่ใช่ไม่ใช่ไว้
Aus. Hatte keine Zahlen.
ไหนโนบุญเถอะ
Äh.
โอ้โอ้
Äh.
เออ เออ <laughs> น่าอีกแล้ว
Was sagst du?
เอาไปเจอเหรอไม่ให้ดูเหรอ
Nee. Nicht gucken.
อ่า เล่นก็ไม่เป็นทำใหม่ทำใหม่ทำดีๆเราจะเอาเมล็ดออกนะคะ
Nicht gucken.
เดี๋ยวลงอย่างนี้ เล่นเสร็จแล้วเอาเมล็ดออกค่ะทุกคน บางลูกมันก็เน่าเห็นไหมบางลูกก็มีหนอนแล้วมันสุกเยอะเราก็ไม่เอานะคะ มันสุกเกินอันนี้ได้ไหมเราจะทำเค้กกัน Pflaumenkuchen นกก็มาจะมากินเราต้องไล่นกเยอะมากนึกว่าเป็นพันกว่าตัว มาเป็นฝูงเลยเราไล่ไปมันจะมาขโมยกินของเรา เราจะไม่ได้กินกว่าเราจะกลับเป็นอาทิตย์ฝนตกฝนไม่ตกหรอกมันครึ้มไม่ไม่ไม่ออกลูกก็เป็นหวัดนะเนี่ยเน้นเน้นเน้นลูกพรุนเยอะๆเลย
Mama, lass kommt raus.
โอเคเดี๋ยวมามาเช็ดเช็ดมืออะไรไงสบายไหมไปล้างมือนี่คือคนผัดพริกแกงพริกแกงหมูสามชั้นพอได้อยู่นะ <laughs> มีหน่อไม้มีหน่อไม้กับขวดค่ะแล้วก็ถั่วเสียดายเราไม่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเราจะมีผัดพริกแกงเนาะใบมะกรูดที่บ้านเราเยอะๆเราไม่ได้เอามาด้วยเนาะผัดพริกแกงกินกับข้าวสวยค่ะตอนเที่ยงเนาะบ่ายโมงกว่าแล้วแหละเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวให้แครอทสุกนิดนึงก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะใส่ถั่วแล้วก็หน่อไม้เนาะหน่อไม้ขวดพอได้อยู่เนาะได้ไหมทุกคนเด็กไม่กินข้าวเด็กหิวเด็กอิ่มกินโบยเฉียนไปแล้ว กินไปตั้งหนึ่งชิ้นครึ่ง เล่นเลยลูก โอเค เราจะไปเก็บ Apfel กัน โอเค ไปเดิน อยู่ข้างหน้าทางเข้าตรงนู้น ให้ป๊าป๊าทำ Kuchen ให้ป๊าป๊าเป็นคนทำ เราเตรียมของเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยให้หมดแล้ว แค่ทำเฉยๆ โอเค เราไปกันเลยค่ะ เหนื่อยไหมไม่ได้พักเลยลูกสาวแม่ กินผัดพริกแกงกับแม่แค่สามสี่คำเอง อิ่ม อิ่มขนมปัง กินขนมปังค่ะ ป๊าป๊าก็กิน <laughs> ป๊าป๊าไม่กินอ่ะ อะไรนะ มันนะคะ หมูติดมันนะคะ ที่มันมันติดกับหนังอ่ะ มันจะเป็นหมูสามชั้นเนาะ เขาจะจิ้มกินแต่ที่มันเป็นเนื้อ <laughs> แล้วก็ผัก เราก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่อร่อยที่สุดของหมูแล้ว เราบอก หมูสามชั้นไปทางไหนทางนี้เนาะ
Ja.
เขาจะชอบกินแต่พวกเนื้อไปเลย ไม่ไม่มีอะไรที่ต้องติดมันค่ะเขาไม่กินอะไรที่แบบติดมันเลย เนื้อก็คือเนื้อล้วนไปเลย เอ้ยระวังมันชนเท้าตัวเองลูก
Nö.
ระวัง แม่ไม่ได้ใส่อันนี้นะนี่ แม่ไม่ได้ใส่ยักษ์เคอะ
Doch.
มามา ถ้าใส่แล้วมันก็เหมือนจะร้อนๆ โอเค ไปกันค่ะ
Was ist das, Steine?
นะ
Eins.
Einundfünfzig einundfünfzig Hausnummer
Und dann?
und dann zweiundfünfzig
Zwei.
มาเข้าลูก ดอกไม้ สวยมากเลยเอลิน่า
Einmal riechen.
นี่อันนี้สวยลูกมันมันรีเชียนอะไรถูกไหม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 ได้กินไหมเกสันสีสีเก็บ
So. Ne. Riech mal. Riech mal.
เน่ไม่เสียงโอ้โหกุหลาบเต็มเลยนะคะทุกคน
Ja.
กุหลาบเต็มหมดเลย ไป เอาดีๆดีๆมันจะชนเท้าตัวเองนะ เดี่ยวเลยนะคะทุกคน
Kann man das essen?
มาม่าเคยเห็นเขากินอยู่ลูกแต่ว่าเราไม่กินหรอก
Ist das nicht schmeckt?
ผลกุหลาบ ผลดอกกุหลาบเคยเห็นเขากินอยู่ แต่มาม่าไม่เคยกิน ไม่ทำนะลูก ไม่เอาไม่เอา
Hä?
อืม
Hilf mir.
มันไม่เป็นอะไร มันสุกโอ้ยอย่าไปเช็ดเสื้อสิ
Ist das so?
อย่าไปจับ อย่าไปจับ เห็นเขากินอยู่
Tschüss.
เออดอกไม้สวยจังเลย อ่ะ ริชไหม
Äh, die riechen Banane mit
มีดอะไร
Erdbeer.
กิฟต์แอบ
Was ist das? Zwei mit fünf. Nein,
สวัส
zwei mit acht.
ดียา
Oh.
พอแล้วลูกพอแล้วลูกบ้านเขาเร็วๆ เผื่อมีคนอยู่ ก็จะว่าเราเหนื่อยแล้วสิ เหนื่อยแล้วสิ
Bitte.
ย่านั่งเลยลูก
Kannst du auch festschieben?
ได้กรึกสไตล์
Ja.
เก็บได้
So.
ริมทาง
Jetzt.
นั่งดีๆนะเอานั่งไม่เอาทำขาอย่างนั้นทำขาดีๆนั่งเบคเวม
<laughs> So.
อ่ะ หาเรื่องให้แม่เหนื่อยอีกแล้ว จ้าสวยเดี๋ยวเอาไปให้ป๊าป๊าดู ซอยข้างหน้าค่ะซอยเข้ามาค่ะ ต้นแอปเปิลเยอะเลย สุกเต็มต้น ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ยังเขียวๆอยู่ โอ้ทางนู้นสุกโอ้ทางนู้นแดงๆอันนี้ก็แดง เก็บเล่นเฉยๆนะเนี่ยอยู่บ้านก็มี เมื่อวานหนูก็ไปเก็บแล้ว เอาไหม เอาไหมไม่เอาเนาะ เก็บเล่นเฉยๆเดี๋ยวมาม่าไปดูนะ โอเคไหมลูกมาไหม ลูกออกมาเร็วๆไม่เหรอ
Ich passe hier auf.
โอเคเดี๋ยวเขาจะว่าเธอมานั่งอะไรอยู่ตรงนั้น เก็บไป อยู่บ้านก็มีเมื่อวานไป ป้าป้ากับน้องไปเก็บมา ร่วงเต็มเลย มีหลายพันเลยทุกคนอันนี้พันแหลมๆพันแหลมๆทุกคน พาเดินเล่นเฉยๆเลยไม่ได้ไปหาดน้องไปหาดมาแล้ว เก็บเล่นนี่แดงมากเลย นี่แดงสวย เสียดาย มันมันสุกมันเน่านะนี่ นี่เห็นไหมมันเน่า ผึ้งเจาะ สีแดง ลูกนั่งอยู่เขาจะว่าไหมเนี่ย เขาจะว่าปล่อยลูกเนี่ย ปลาในเชาแดงเต็มเลย อร่อยไหมเนี่ย เอาถึงไหม เก็บเล่นเฉยๆทุกคน เขากิน กินเล่นๆเพราะมันไม่เอาไม่ถึงทุกคน แดงเต็มเลยเดี๋ยวมันร่วง นี่ร่วงเต็มเลยนี่อุ้ยกินได้นะนี่ยังไม่ เน่าแล้วเน่าแล้วทุกคนแต่ว่านี่ยังไม่เน่า พอแล้วทุกคนเยอะ ดู แดงเต็มเลยสูงมากเลยมีแต่ลูกโตๆข้างบน นู่นลูกนั่งอยู่นู่นไกลๆ ไปทุกคนแค่นี้แหละ เต็มแล้วทุกคน ต้นสุดท้ายแดงสวยมากเลยเหมือนอยู่ในห้างเลย สวยกว่าในห้างอีก ลูกใหญ่แล้วก็แดงปิดเลยแล้วก็ น่าจะอร่อย นี่อันนี้ข้างล่างมันนะนี่แดงๆ มันก็เลยลูกเล็กลูกใหญ่เขากินหมดแล้วเขาเอาได้ เอา
Wo ist ein Eimer?
โอเคลูก
Hier.
เอาอีกไหมเดี๋ยวหมอมาชิมก่อนชิมดูสิลูก
Kann ich auch.
ชิมดูมันเป็นยังไงเดี๋ยวหมอมาทำ ซอสป่ะนี่เดี๋ยวหมอมาชิม
Für die hier.
ซอสป่ะ ทำเองเหรอ นี่ไงนี่หมอมาทำให้อ่ะ อันนี้มาทำให้อันนี้มันเน่าแล้วนะ มันเน่าข้างนึงเดี๋ยวหมอมาชิมอ้าวโยนทิ้งทำไมเดี๋ยวหมอมาชิมเสียดาย ชิมข้างที่มันไม่อันนี้
Ist auch.
แค่ชิมดูไหนไม่ใช่ แค่ชิมดูเฉยๆอืม อืมอร่อย แล้วก็ น้ำมูกมาเหรออืมแล้วก็
Hm. Mama, gehen wir.
แต่มันสูงอ่ะ ได้ไหนลูก
Gehen wir jetzt.
อร่อยเลยพิงเลดี้ไหมเนี่ย เหมือนในห้างเลยทุกคน
Zu Hause.
เอามันยังไม่เต็มสองไอมาเลย
Aber nur eine.
เนื้อ
Das ist für
อร่อยทุกคน
hier nur für
หวาน
hier für Steine.
ฉ่ำ เฟอร์ชั่นเนาะ ให้หมาม่าไปเก็บอีกไหมลูก
Äh, äh.
มันอร่อยอ่ะเดี๋ยวเอาพวกข้างล่างพวกเขียวๆออก
Nein.
เอาแค่สีแดงอืม กัดเข้าไปข้างในมันเป็นสีชมพูข้างใน อืมอร่อยอ่ะ ปิดไว้นะ เนี่ยมันหล่น
Wo soll das hin? Wo soll das hin? Wo soll das hin?
อ่ะจองขา หลุดมือ อันที่ เอาไม่ปิดหรอต้องปิดนี้นะ
Gehen?
ปิดไหม
Warum? Nö.
มันจะหล่นไงลูก
Ich will nicht.
เอา อุ้ยอร่อยแม่ว่าอร่อยเลย ถ้าเหมือนปลาปลายังไงเสื้อสีเบา
Mm. Äh, laufe.
หืม
Äh.
หืม ไม่ใช่น้ำมูกก่อน ยิ้ม ยิ้มอ่ะ กลับแล้วทุกคนอร่อยมากสี ต้นสุดท้ายสีแดงๆนนอร่อยมากเลยเหมือนซื้อเอาเลย เหมือนซื้อ อร่อยกว่าซื้อจากที่ร้านอีก เพราะซื้อจากที่ร้านมันจะไม่แน่น อันนี้เป็นเนี่ย
Die Erdbeerrot.
เหรอลูกไปกลับบ้านกันค่ะ ไปดูสิป๊าป๊าทำ
Kann ich auch machen?
เอามันจะตก ปิดไว้แหละ ปิดไว้ ปิดไว้ลูกมันจะตก ปิดไว้ดีแล้ว กลับบ้านกัน ไปดูสิป๊าป๊าทำ Kuchen เสร็จหรือยัง หรือว่าจะไป Spielplatz ไป Spielplatz เนาะ โอเค ไป Spielplatz กันค่ะ ไปสนามเด็กเล่นกัน ต่อเลย
So.
ย่าปิดไว้เลย บัวมาใส่รองเท้านี้มา รองเท้าในบ้าน มาลืม ลืมดูรองเท้า ว้าย สูงจังเลย ระวังนะ ระวังนะ จับดีๆ festhalten นะ
Mama, du musst nicht gucken.
นี่คุก ทำไมอ่ะ กลับแล้วนะคะทุกค
Zehn, dreißig, vierzig,
น หนูกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวไปดูซิ Kuchen ป้าป๋าทำ fertig หรือยัง
neunzig.
โอเค
Ja.
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน ว้ายหมูเส้นบ๊ายบายนะคะ จุ๊บ เย้
Blumen auch. Essen.
ลูกไหนทุกคน โอ้ยเก็บไปกินอีกแล้ว เก็บไปกินอีกแล้ว ดูสิ มันแบบนี่มันร่วงเต็มหมดเลยย่ากินเลยลูก
Können wir die essen?
กินได้ลูก กินได้กินได้ ที่เราเคยเก็บกินน่ะ เราเลือกก่อน อืม หวาน อร่อยอีกแล้ว
Ich hab kein Papier. Kein
อร่อยอีกแล้ว เดี๋ยวแม่เปลี่ยนก่อน
Mm.
อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเก็บใส่กล่องเนาะ เดี๋ยวเอาเอาเอาเป็นเราใส่นี่ เราบายบายกันแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เก็บใส่กล่องลูก ไปเก็บใส่กล่อง เนี่ย
Hm? Kern.
แค่เอาทิ้งเลยลูก เนื้อดกมากทุกคน โอ้ยอร่อยอร่อย ลูกไหน
Kirsche ist das.
เหมือนเคี้ยเชนเลยเหรอ